สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดี fc เบอรส์สุข,ขุสุคนนอกพี่น้องหลังจากห้องบอดี้ลงคลิปไปไลฟ์เมือเนอกพี่น้องบอดี้ไปไซนาะอยูเพือหัจใจเนี่เสีดคลิปหยามันไมเนี่ยปอกกระเพาพไปลกจนแลน้วแล้วนอกพี่น้องมิต่ว่าถ่าไปเล่มน้ำล้างตัวที่มันเกิดฮากลกแล้วมันเกิดน้ำล้างพี่น้องเมื่อนี่กับสิบพาพ,พี่น้องไปไปลฟ์เมียปอกไปหล่ออีกก้อนเดิมมาอนี้เมื่อนี้เป็นวันอาทิตย์นอกพี่น้องเนี่ยสภาพพี่น้องไปหล่อสมวิวแถวน้องเต่าอีกก้อนเนาะเฮิงแล้วหฮองบดี้ไปเนาะ มันมนี้เป็นวันทิศแน่คนอันนอกษรล้านแน่นาอพี่น้องแดดแดดคือพ้นสิต,ตนะ้งลคันส่วนนหนึ่งคือหยิบหยิบยานาะพี่น้องบลูเ้าแดดมาคือเขาแดดเปียงเปียกหอนแทนหอนว่าบานแสและหมู่ว่าพังไทยพ้นตกหรือบอลนาอพี่น้องบานแสและเศร้าตกแล้วมีแต่แดดอย่างเดียวเนาะไปกับน้องนั่งขีมแน่นาอกับทีมงานเฮาพี่น้องทีมงานซุมจัมโบมูครูที่ห้าหลีน้ำกันทีมงานที่ห้าออกละขึ้นกันแล้วนาอพี่น้องสายลาสายกินเนาะย้าไปพอญี่ปุ่นอีกเทือเนาะ นอนะ้องนักเคียนมันแต่งตัวเรียบร้อายมันไปกินเขา <laughs> น้องตอนนี้มาหอดแล้วเนาะน้องเตาจ้ามามากับทีมงานเราพุนโต๊ะเนาะตอนมากอะพุนหยิบท็อกไปแห่งล้วหยิบไปคอยเนาะข้ามากัผ่านมาลายบ่าเนาะถึงบันยางสูงบันถะพุ่นซิมเนาะบันดงบันเด้งเนาะพี่น้องแต่สแลกทายแต่บางตอนเนาะคบทีมด้วค่ะเหมือนโอ้เหลืองกันเนาะหน้าขีมกับบุรีสองผมคือสองพอด้วยองพอดสอนเนี่ยซีเดียวกันเลยว่าจะไหนแม่นจะหน้องน้าเขียว phấn nhịp khi nào bao phấn nhịp chứ thật tiếc mà phải không phấn nhịp เมือนี้เขานั่งตูบเด้อพี่น้องเด้อบมเดลอาสารมาปูนั่งเองเนาะบึงสภาพอากาศแล้วพ้นต้องตกห้มหัวแน่นอนเนาะพี่น้องเป็นซีกค้นๆเพราะว่าตอนมากับพ้นหยิบเนาะมือนี้กับเขาตูบเนาะว่าแต่เขามาตูบกับจับเมนูมาเลือกเลยนี่น้องนั่งคีมเนาะเป็นคนเลือกเนาะพี่น้องสั่งได้เนาะกระจ้ากับคล้ายครบเบิดเนาะอาหารมีหลากหลายเมนูเนาะพี่น้องสั่งตามใจได้เลยมากับทีมงานเนาะทีมงานสายหละสายกินเนาะครบเลยมือนี้พี่น้อง มาเมื่อวันนี้ซุนแแลมานาั่งตูบไก่เนาะพี่น้องมาจนสีสุดซ้ายน้องเตาเนาะเพราะว่าตูบแทวไกลๆคนนั่งเต็มเน,ะนาะนั่งไปนั่งมากกับพ้นต๊เนาะพี่น้องเบิ้งอากาศก็ดีเนาะมันบ่หอนเนาะนี่สภาพอากาศตอนนี้พ้นต๊เดือจดจ้าเยอใครแต่เฮาเด็กเขานั่งตูบเนาะมาพา,ามาแต่ละเทือน่ะเอาสาม,มาปูนั่งเองเนาะพี่น้องมือวันนี้เบิ้งท้องฟ้าเป็นสีกลุมคืมฝนตรงต๊แนนนอนว่าเขานั่งตูบเนาะมากกับต๊ะอลีเนาะพี่น้องนี่ ยังตกี่นนอนนี่ผ่ากึมกึมแต่ว่ามันตกบดีแห้งหรอกเนาะพี่น้องแต่ตกธรรมดาบรแห้งปันใดเนาะนี่พอดีซุ้มเย็นเนาะอ่ะตอนนี้กะเด็กเสิร์ฟว่าเจ้ากะเอาอาหารมาเสิร์ฟให้เนาะน้องหน้าขี้มันสังเมนูไปหลายอย่างเนาะพูนว่าอ่ะเมนูทําอีกก่ะคือกุ้งเต้นเนาะพี่น้องผู้ได้มาน้องเตาบริกกินกุ้งเตนแสดงว่ามาบ่หอนเนาะจุดประสงค์แต่ละคนมาน้องเตากะโซล่ากะมากินกุ้งเตนเนาะพี่น้องเปล่าไม้เฮาเป็นอาหารจานเด็ด จานเดดเด่นเลยเนาะพี่น้องผู้ใดมาส่วรกก็เมนต้องได้สั่งเลยเนาะกุ้งเต็มเนาะกุ้งเต็มสดสดเลยเนาะอันนี้คือก๋เจ้าส่งใส่อันเครื่องปรุงเลยพี่น้องมันก็เลยเศร้าต็ดเนาะก๋เจ้าใส่ประเด็กแป้งนัวข้าวคั่วมะนาวครบเลยเนาะมันก็เลยเศร้าต็ดตอนก๋เจาเอาขึ้นมาทำบอดี้บีทายเนาะอันนี้ก็คือพักแก้มเนาะนี่อ่ะน้องน้ำครีมเพิ่นซีมกันแล้วแต่ละคนก็หิ้วเขานะพี่น้องซุ่มสละนะทื่อเขามาเองเนาะแต่เฮือนผู้ใดบอดี้ทื่อเขามาอยู่ผีก๋เจ้าก็คล้ายให้เนาะพี่น้องแต่ว่าซุมสแล คือเขามาเองเนาะอันนี้คือแบบกะยังพี่น้องลำไม้ไผ่เวลาเฮาสีสั่งยังก็เจาให้คออันะพี่น้องนี่ก็เจาะให้คออันนี้แล้วก็จะก็สิสด็ยินเนาะตอนนี้ทีมงานเท่ากับพากันหิ้วเขาเน้อพี่น้องเพราะว่าแต่ละคนยังบ่ทลละมีไฟกินเข้าเทียงเนาะพากันแต่งตัวแล้วก็เผากมาน้อเพราะว่ามันกไกลจากบ้านเฮ่านาะพี่น้อง นี่อ่ะมาเด้อพี่น้องมาเด้อก an. ินก no. ุ e. ้งเต๋นน้ำกันเนาะผู้ได้มาน้องเตาบ่ได้กินกุ้งเต๋นแสดงว่ามาบ่ห่อเนาะจุดประสงค์แต่ละคนสลายกับมาน้องเตากัสลายกัแมันต้องสั่งกุ้งเต๋นเลยเนาะพี่น้องมันกะแส่บเนาะมันกะซดเนาะก็จะเอาขึ้นจากน้องใหม่ไมเนาะอันนี้คือแบบที่มันบ่เต็นกับแสดงว่ากจจาแบบก็จะส่งใส่เนาะพี่น้องส่งใส่เครื่องปรุงมันก็เลยตาเลยเอานะมาเด้อพี่น้องเด้อกินเขาน้ำกันเนาะกับทีมงานเฮ่าแต่ละคนอ่ะเปลี่ยนกัเป็นมือกล่องเนาะพี่น้องมาในที่เสลา มุ่มอ่านซิเมอร์นี่เนาะเพราะว่าคืมฝ่าคืมฝนนี่เนาะพี่น้องมุมกะสะท้อนแสงนี่เนาะมาเดอจ้าตอนนี้กัพากันลุยกันหุ่มเลยเนาะอาหารยังมาบวครบเนาะพี่น้องเพราะว่าคนกันร้ายเนาะกะเจ้าก็เฮ็ดให้ตูบนั่นตูบนี้แน่เนาะกะเจ้าเฮ็ดบ่ทันเด้เฮากระหิวข้าวแห้งเนาะก็เลยกินก่อนเนาะมาแต่ละอย่างก็กินแต่ละอย่างนี่อะตอนนี้กะเจ้าก็มาเสิร์ฟอีกเนาะน้องนั่งิมเพิ่นสั่งข้าวผัดเนาะนี่ อันนี้กระปุกโมเมนต์ค่องเฮาส์เนาะพี่น้องก็เจาะเสิร์ฟพิษเนาะทีสเลตจับมามันคู่กันกับต่ำมะคุงก็เจ้าเนาะมีแต่เขาพัดเนาะอันที่จริงนี่หน้าตาเขาพัดกะจะประมานี้เนาะพี่น้องเป็นตะกี้ป็นตะกินเนาะจานหนึ่งกับปมาณนั้นหาซิพันเกียบนะพี่น้องประมาณจานหล่นลอยนี่เนาะส่วนนี้ยูราเมียงกับแพงเนาะพี่น้องเงินมันเฟอแหงเนาะคล้องกับขืนร้ายเนาะก็เจ้ากับซาดินเหดตัวแน่เนาะพี่น้องกะเป็นต่ไปล้คนกับพ่อกินเนาะพี่น้องกับเบอร์เทิร์นขันาะ พอกินอยู่น้องพี่น้องเบิดอหร้ายเนาะแต่ละคนไปกับเบิดอผลราษหร์สิบพันหกสิบพันกีบนะ้องพี่น้องอาหารกัสซังมาลาย่างเนาะนี้หน้าตาเขาพัดกะจะประมาณนี้น้องพี่น้องพากันลุยกระเถิกลึกน้องเพราะว่าหิ้วเขาแห้งเนาะมาเด้พี่น้องไม่เด้กินเขาน้ำกันเนาะน้องนั่งขี่มันกับส่บวยบวยคือกันได้เปลี่ยนกรเป็นมือกล่องนะกับทีมงานเฉล้ทีมงานเป็นมือกล่องน้ำค่าหนึ่งเนาชพวยผลักพากันหิ้วเขาเนี่ยมาเด้อจี่้อมาเด้อ อ่ะพากันยุ้มเขาพัดเลยเนาะกายกุ้งเต็ดแล้วมายุ้มเขาพัดเด้อพี่น้องไปเนี่ยิ้วเขาแห้งเนาะเขาเนี้ยสลายทึ่งมากับเบิร์ดเนาะพี่น้องจะเป็นกับพากันลุยเขาพัดเนาะผู้ใดอยากสั่งเขาเพิ่มก็ไดเนาะนี่ก็เจ้าคายคือการนอเขาเนี้ยออนหอนอ่าตอนนี้สภาพเวบไปคาเดียวปินมาเบิร์ดแล้วเนาะพี่น้องคาเดียวเบิร์ดเนาะกับพากันนั่งล่มโอ้หัวกันไปเนาะมาเนี่ สภพาพสเลดตอนนี้หูเนียงก็ออกเนาะพี่น้องเนียงเริ่มออกแหละมึงสภาพหลังจากที่ว่าพ้นตกยุดแล้วพี่น้องสภพาพพ้นทางก็จะประมาณนี้น้องกับ้ากันคอยมานะพ้นทางมันมือนนเจือกนะพี่น้องอ่ะ แวบมาอีกบันนี้ก็คือน้องนั่งขี้พันซังตําทะเลมาเนาะพี่น้องมันก็รวมทะเลมามีกุ้งมียอเนาะมีปลาเมึกเนาะพี่น้องน้าตากะเบิ้งเป็นตะเพ็ดกี่ดอกเนาะพี่น้องเป็นตะเพ็ดตะแสบยี่ดอกก็จิถึงใจในดอกห้ามมันสายต่าอยู่แล้วเนาะนี่อ่ะพากันยุ้มเลยเนาะตอนนี้กะนี่อ่ะน้องนั่งขีมจัดไปมาเดือจ้ามาเดือจ้าไปสกัดขาดบาดแคือพวกตําพวกบาดแดลพี่นาอของหมักเนาะของแสบเนาะพี่น้องนี่อ่ะ มาเด้อจ่ามาเด้อยุ้มเป็นยุ้มเด้อพี่น้องมาบดได้กับเบิน้นันเกี่ยงบัดน,นันนอกกินที่งานเฮ่านะทั้งซ้ายหละซ้ายกินเนาะพี่นอ้องกินประยุทธ์เบื่อเศร้าสู่ตายเนาะซ้ายหลักกับสู่ตายคือกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อจ่ามาเด้อนี่ทีมงานเฮ่ากินยังกับบเลือกินเสื้อกับโบขานะกินสางกับบเลือกินเสื้อกับโบขานะกะเ Mother. จ้าวะนี่มาเด้อจ่าอินปอนเด้อพี่น้องงนี่อ่ะ ฝนเศร้าโตกะคนก็เริ่มล้างมาล้างมาแล้วนาอพี่น้องเนี่กกะเจากะคอยไปคอยมาเนาะเพราะว่าฝนตกอะฝนทงคนทางมันกับบดีน้องพี่น้องมันเหมือนเป็นขีดต่อขีดตมเนาะรถจักคันใดมาก็พากันเจือเบื้อเนาอพี่น้องมันเหมือนรถใหญ่กะเจาะก็คอยมาเนาะอะหันมาอีกนอกหน้างคีมเพมันสั่งป้านึงมักหน้าอาะพี่น้องมาบัดเนี่ป้าเป็นตะกินนี่นาอพี่น้องเนี่ย หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะกินอยู่เบิดมือเด้อพี่น้องมื้อนี้มาเด้อมาเด้อเสบแ์บนํากันเนาะจ้าเนาะจากนั้นน้องนางขี่มันก็ซื้อเมี่ยงมาอีกนี่พี่น้องเมี่ยงท่งเนาะก,ก็จะมาหล่อขายเนาะก,ก็จะตาําเมี่ยงกินคู่กันกันกบมักกะทินเนาะอันนี้ก็ปลานึงมังหน้าผ่ากันยุ่งอีกหล้ยเด้อจา้าทีมงานนี่กินได้ทุกอย่างที่ควงหนาเนาะพี่น้องกินสั่งกับบวเลือกกินเสือกับบวขาส้มก็เจ้าว่าอุลี <c oughs> น้องนางขี่มัซีมาเด้อพี่น้อง นี่นตาเมียงเนาะพี่น้องเมียง่าเมียงหัวจิงไข่เนาะนี่กินคู่กันกับมักกระทิเนาะนี่อ่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้ละเมียงเนาะกลมาหาป่านึงบักหนาวอีกเนาะพี่น้องเนาะนั่งคีมเพิ่นก็ยังลยต่อเนาะที่เฮากินมากนี่ก็หลายอย่างอยู่เนาะพี่น้องบ่จักกุ้งตอกกุ้งเต้นกุ้งเต้นก2ถ้วยเนาะแล้วก็ข้าวผัดแล้วบ่จักตําต่อมาก็ปานนึงักนาวเนาะแล้วก็มีเมียงพร้อมเนาะ มาหอดน้องเตาแต่และตอนแสและก,ก็ต้องได้พากเสียงอ่ะเนาะพี่น้องเพราะว่าก็จะเอาเปิดเพลงเสียงดังแหงเนาะพี่น้องนางไก่แบบไก่ตู่ก็เจ้าหน้าตู่บนี้นะมันไก่อาหารก็เจ้าน้องมันไก่ตู่ก็จะเปิดเพลงเสียงดังก็เลยต้องได้พากเสียงอ่ะเนาะหลังจากที่ว่าเขากินอิ่มแล้วเนาะเขากะเซ็กบินเนาะพี่น้องเบิ่งหล้างพ้นหลังจากพ้นตกแล้วถนน,นหนทางกับสิมเมือกเละประมาณนี้เนาะลดคันใดมากกัเจือกกะเมินเนาะพี่น้องก็จาไปมาจะก็กคอยเนาะ ลังจากกินแล้วก็จ่ายเงินเนาะพี่น้องจ่ายเงินแล้วก็พากันค้นเครืองค้นคล้องเมื่อนเนาะกระติกน้ากอดนี่พี่น้องเ้าซสือน้ากอดมาแต่เือนเองเนาะซสือใส่กะติกมาเขาเนี้ยเนาก็เอามาเองเนาะมีแต่ว่าเขามาสั่งของอยู่คงกินในหานตู่กระจ้างนี่บรรยากาศหานกระจ้าก็จะประมาณนี้เนาะสุดท้ายคนชี้ยุดตูปที่เขาขี่รถผ่านมาเนาะบนจอดรถกะกวางขวงเนาะพี่น้องนี่กวางเดินกระจ้างรถใหญ่รถหน่อยจอดได้สบายเนาะเบิงสภาพ้นทางเมื่อนเนาะหลังจากพ้นตกแล้ว เป็นขีดตมอิมเลดเป็ดป่าเนาะพี่น้องรถจักเที่ยวยากเนาะมันเจือกมันเหมือนเนาะโอเคเนาะพี่น้องบไดนี้สำหรับคลิปนี้สแลสิฝากไว้์ซันนี่เนาะสิกับก่อนเนาะพี่น้องค่ะกับเห็นคนมาลากับพากันตื่นเต้นโอ้ทางนี้คนไลค์ค่ะเนาะพี่น้องเนาะผู้บ่าวผู้สาวก็จะามาชมวิวเนาะแดดเริ่มอ่อนคนเริ่มมาไลค์เนาะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้์ซันนี่เนาะไปพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย